เคลียร์ชัดๆ ไม่มีทางเลิก เคลียร์ชัดๆ ดาราสาวยืนยันไม่มีทางเลิกกับแฟนหนุ่ม โดยรักนี้ขอ ขอชุ่มสุดๆ นั่นเองสุดท้ายแล้ว ดาวดาวรัชดากรนั้นกับแฟนสาวส้ม แกงส้มเดอะสตาร์หรือเคลียร์ชัดๆ นั้นโดยโดนโยงว่าเป็นคู่รักที่ เสียงดีที่เลิกกันเงียบๆนั้น รักเสียงดีเลิกกันเงียบๆ ไม่ใช่คู่ของเจ้าตัวจ้าอย่างแน่นอนจ้า เพราะว่าถ้าเลิกกันเรื่องนี้ไม่มีทางเงียบค่ะ เพราะว่าส่วน สาวดาดาวนั้นเองก็เป็นคนที่ต้องพูดเรื่องแบบนี้ให้มีให้คนอื่นรู้ส่วนตัวก็ไม่มีทางเลิก เพราะว่ารักกันดีถือว่าเป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ถูกโยงคนที่เข้ามาถามและคุณแค่คุณแม่อยากของหนุ่มแก๊งนั้นแก๊งส้มนั้นก็โทรมาโทรมาถามเช็คนอกจากจะไม่มีการ ถ่ายถามถึงเพราะตัดคิดว่าลูกทุกคนก็คงจะได้เห็นความสัมพันธ์ของเราดีของทั้งคู่ของดาวและของแก๊งแกงส้มอยู่ตลอดนั่นเอง ส่วนแกงส้มนั้นก็เองก็พอที่ถูกโยงได้มีการพูดคุยให้ให้หวานใจอ่อนมา อ่อนและออกมาโพสต์แก๊งแก้ข่าวและซึ่งสาวดาวนั่นเองก็ไม่ได้ออกมาโพสต์แต่อย่างใดเนื่องจากและค่อนข้างยุ่งกับและคิดว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ก็เลยไม่จำเป็นต้องอธิบายอย่างที่ตอนนี้ก็คบกันมาประมาณปีนี้คบกันมาเข้าที่เก้า ที่เก้าแล้วค่ะ แต่ก็เก้าปีที่แล้วนะคะ แม้จะไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือลงรูปคู่ด้วยกันบ่อย แต่ก็ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมเรื่องละขอแต่งขอสาวดาวแต่งยังพร้อมเสมอว่ารอให้แกงส้มนั้นตัดสินใจอยู่ แต่ตอนนี้ก็ คาดว่าจะวางแผนไว้ของทั้งคู่ต่างก็มีกันและกันเสมอแล้วค่ะ